ก็
สวัสดีครับ เราจะมาแนะนำเว็บ Lucky Store นะครับ เป็นเว็บเติมเงินออนไลน์มีของอาสุ่มรางวัลด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเข้ามาหน้าเว็บแล้วเนี่ย แล้วก็เข้าไปที่เมนูนะครับ ล็อกอินด้วย Facebook แบบง่ายๆเลยนะครับผม ล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เข้าไปที่เติมเงินนะครับ มุมบนซ้ายมือนะฮะที่มีคำว่าเติมเงินเข้าไปที่เติมเงินเสร็จแล้วเลือก Wallet นะครับ Copy เบอร์ไปได้เลยแล้วเข้าไปเติมที่ Wallet นะจ๊ะ แล้วก็ก๊อปมาที่เลขอ้างอิงนะครับ เข้าไปที่ OnePunchManTheStrongest นะครับ เลขอ่า user ไอ ดี หรือว่า server ไอ ดี เนี่ยก็เข้ามาตามผมได้เลยนะฮะ ก่อนอื่นเข้ามาที่เกมนะครับ เข้าไปที่ Market นะครับผม แล้วก็เลือกเติมเงินตรงนี้อ่านะแล้วก็อยู่มุมซ้ายล่างนั่นเองนะครับก๊อปไปได้เลยเอ้ยก๊อปไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่นะฮะแล้วก็จดไว้แล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ผมนี่เลย แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เพื่อนๆต้องการนะมีอยู่มากมายนะฮะเรียบร้อยเงินก็เข้ามาใน ศูนย์จุดห้า วินาที เติมง่ายได้เยอะรวดเร็วทันใจนะครับ นอกจากนี้ทางเว็บยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกมากมาย เช่น Free Fire พับ จี Mobile ROV นะครับผม ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ว้า ในที่สุดเราก็ได้กาโร่มาครอบครองครับทุกคน <laughs> อืม หนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวกาโร่ตัวนี้ก็ อ่ะ จะไปแล้วนะครับทุกคนนะ <laughs> ไว้อะไรให้แกด้วยนะครับ <laughs> เพื่อ ก็วันนี้กาโร่ก็เข้านะครับทุกคน ก็ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะ อื้อหือ โจมตีห้าครั้งต่อเนื่องนะครับ เป้าหมายทั้งหมดรับ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกสามคนเนี่ยติดสาหัสนะ น่าจะสาหัสสีเหลืองนะครับ เมื่อถูกโจมตีเสริม damage กาโร่อีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อย่างเท่เลย อือฮือ ปาทาทะยานบินแบบ ติดสีเหลืองจริงๆครับ โอเค ถัดไป โจมตีเป้าหมายรายเดียวนะครับ แค่เป้าหมายเดียวนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ติดสาหัสเหมือนกันนะ ก็เสริม damage ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อ่า buff นั้นจะสูญหายไปนะครับ นะ <coughs> แจ๊ะ หนึ่งทีนะครับ สกิดหัวนมไปนะฮะ แล้วก็ passive เขานะครับ ก็ถ้าศัตรูเคลื่อนไหวเนี่ย ก็จะทำการตอบโต้นะครับ นะ ไล่โจมตี แล้วก็แค่พลังโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตายแล้วฟื้นคืนชีพด้วยนะครับ และที่เด็ดๆคือถ้ามันเป็นฮีโร่เนี่ย มันจะไล่ตบเลยนะครับผม ก็มาดูกันนะครับ อ่า ไล่ตบ turn หนึ่งเนี่ย ก็ประมาณ สาม ครั้งนะครับทุกคน <coughs> เนี่ยครับ ทางท็อปมาสเตอร์ไทยหัวนมเข้าไปนะครับ เขาก็ไล่เจาะคืนมานะครับผม โอ้โห เจ็บๆ แล้วก็ อื้อหือ แจ๊ะ นะครับ แล้วก็ติดสาหัสนะครับ แน่นอนนะฮะ อื้อหือ แล้วก็ในส่วนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรม อ่า หิมะนะครับผม นะ เดี๋ยวมาดูของกันบ้างนะครับ ว่ามันได้อะไรแบบบือหว่ากันบ้างนะครับ เดี๋ยว อืม มันก็ที่ผมจะตามหาเนี่ยมันคือใบลีนะครับทุกคน โอ้โห อืม อันนี้ขั้นที่สามนี้ ขั้นที่สี่นี่ โอ้ ไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่นะครับ <sighs> โอเค ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับผม ก็ไม่ค่อยจะแบบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูของสะสมกันก่อนนะครับ นี่มันมีใบรีนะครับทุกคน ต้องเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย ใบ เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ ก็จะได้ใบรีตัวละครมานะครับผม ผมจะไปรีตัวละครนั่นเอง แล้วก็มาปั้นตัวหลักนะครับ แล้วก็อาวุธเนี่ยก็จะเป็น Beach King นะครับ แล้วก็ฟุเคเกานะฮะ หรือว่าน้องเหยียบฝาบ้านของเรานะครับ เอ้ย ไม่ใช่ อ่า รอบนี้ เฮ้ย <laughs> สีเหลืองออกนะครับ มันต้องแบบโชคชะตาของกาโร่เนี่ยมันต้องมานะครับ ดวงมันดีขนาดนี้เนี่ย ก็ก่อนๆเนี่ยมันก็สองใบออกนะครับทุกคน
สองใบมันเดินออก
ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าผมดวงดีขนาดไหนนะครับ รอบนี้ผมจะลองสักสิบใบกดทีละใบนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นไปได้ก็แค่ อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหารตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ไม่รู้ดิ อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ แค่สิบใบนะ <laughs> มันจะเป็นได้ มันจะเป็นไปได้เหรอวะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อืม เราจะกดแบบทีละใบอะครับ กดไปเลยนะฮะ นะ <laughs> ไปเลยนะครับ จังหวะนี้ ไปเลยนะครับ ไปเลย ไม่กลับมาเชียงใหม่แล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เรียบร้อยนะครับ อืม ก็ทีละใบนะ ก็ไม่ค่อยหวังอะไรมากนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาไปทำอะไร ไม่ใช่แนวนะครับผม ผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้กาโร่นะครับ ใครแฟนพันธุ์แท้กาโร่ผมก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ว่ามันมาก่อนซะงั้นนะฮะทุกคน <laughs> อ่า ทีละใบไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ อย่าไปรีบร้อนนะครับ เออ ก็ตัวซ้ำๆออกนะครับผม นะ นะครับ เบาเสียงนิดนึง โอ้โห นี่มันปิดเสียงนะ ไม่ใช่เบา อือเฮือ แห้ง อือเฮือ อีกแล้วเหรอ ก็ ก็รู้อยู่แล้วครับ บันบันแมนนะฮะ คาแมนนะครับผม อ่า ชื่อแมนแมนกัน <laughs> อ๋อ เรียบร้อยนะครับ การันตีสิบใบของเราเนี่ย ไม่ใช่กาโร่นะครับ แต่เป็นปีศาจใต้ดินนะครับทุกคน <laughs> ก็โอเคนะครับผม ก็ไม่หวังอะไรมากนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครจะฝากผมสุ่มเนี่ย <laughs> ทักมาที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ผมจะจัดให้อย่างสาสมใจนะครับ ได้ไม่ได้อันนี้ไม่รู้นะฮะ ขึ้นอยู่กับ อ่า ดวงของผม <laughs> ช่วงนี้ก็ดวงดีเป็นพิเศษนะครับ นะ ก็สบายชิวๆครับทุกคน <laughs> วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ